สวัสดีค่ะ วันนี้ทำดอกเบญจมาศสวยๆกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการทำเกสรก่อนค่ะนำหลอดขนาด 8 มิลมานะคะ ใส่ลวดเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ซอยหลอด นำลวดออกค่ะ แล้วก็คลายหลอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปะด้วยเทปกาวสองหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ นำลวดมาค่ะ ใช้คีมนะคะ พับลวดมาแบบนี้ ก็นำหลอดที่ซอยเสร็จ พาดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็บีบลวดให้แน่นๆนะคะ ก็คุณผู้ชมก็ม้วนเลยค่ะ แปะด้วยเทปใสค่ะ ไว้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ นำหลอดเหลืองมาค่ะ เราจะทำดอกสีเหลืองนะคะ คุณผู้ชมก็ผ่าหลอด ใช้หลอดขนาด 8 มิลค่ะ คลายหลอดนะคะ เสร็จแล้ว ตัดที่ความยาว 3 เซนครึ่งค่ะ 3 เซนครึ่ง คุณผู้ชมก็พับแบบนี้ค่ะ พับครึ่งแบบนี้ หงายมา ตัดขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับครึ่ง แบ่งครึ่งอีก ก็ตัดเป็นรูปกลีบดอกค่ะ กางออกนะคะ ได้แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ 8 ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเริ่มกันเลยนะคะ นำชิ้นที่ 1 มา กับชิ้นที่ 2 ทาบไปแบบนี้ค่ะ ทาบไปแบบนี้เลยเนาะ เห็นไหมคะ แปะด้วยเทปใสค่ะ แปะแบบนี้เลย ชิ้นที่ 2 มา ทำไปเรื่อยทั้งหมดจนครบ 8 ชิ้นเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ แบบนี้แล้วก็ประกบกันเลยแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ Prapassorn ต้องการทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ทำอีก1ชิ้นเหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหลอดสีเขียวขนาด 8 มิลมานะคะ เราจะทำกลีบเลี้ยงค่ะ ผ่าหลอด ก็คลายหลอดนะคะ แบบนี้ วัดที่ความยาว 5 เซนครึ่งค่ะ พับครึ่งอีก ตามนี้เลยนะคะ พระสอนต้องการทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ แบบนี้ 3 ชิ้นนะคะ พระสอนทำไว้แล้ว มาประกอบกันเลยค่ะ ใส่กาวนะคะ ให้เป็น X อะค่ะ แบบนี้นะคะ อีกอันหนึ่ง จับให้ห่อขึ้นมานะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหลอดสีเขียวขนาด 8 มิลมาอีกนะคะ ทำใบ ตัดตามนี้เลยนะคะ พลิกกลับด้าน ได้แบบนี้ คุณผู้ชมก็นำ คลายหลอดค่ะ ได้แบบนี้เห็นไหมเอ่ย พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาประกอบดอกกันนะคะ นำดอกที่เสร็จแล้วมา เสียบไปด้วยก้านของ เกสรค่ะ ใส่กาวนะคะ แบบนี้ แบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คว่ำหน้ามา เสียบไปด้วยกลีบเลี้ยง เสร็จแล้วก็ใส่กาวค่ะ กระดันขึ้นไปเลยนะคะ แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปให้คุณผู้ชมนำหลอดขนาด 6 มิลมาค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ แบบนี้ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็ไปเลย แบบนี้ก็จะเป็นก้านของมันนะคะ แล้วก็นำใบที่ทำไว้ เสียบเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วคุณผู้ชมก็ดันลวดพับมาแบบนี้นะคะ เป็นการล็อกไว้ แค่นี้เราก็ได้ดอกเบญจมาศสวยๆจากหลอดแล้วเห็นไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ